รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าวังน้ำเขียวนะครับอ้าวเอ๊ะเพื่อนเราหายไปไหนสักคนไม่รู้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปหาเพื่อนเราอีกสองคนนะครับเวลาเราสักครู่นะครับ ตอนนี้เรามาสายใช่ไหมเนี่ย โอ้สายมากนะครับต้องรีบขึ้นไปหาเขาดีกว่าครับ ไปครับ อ๋อ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵.
Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the tail comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so dang mysterious. With the shades on your eyes and your heels so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah, we're paying them with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about
โหลไอ้แซมอยู่ไหนวะ ตอนนี้กูอยู่สถานีอโศกอะ
ฮัลโหล เออกูก็อยู่สถานีอโศกเหมือนกันเนี่ย
เออ อยู่ตรงลิฟต์คนพิการอะ
กูอยู่ตรงลิฟต์คนพิการอ่ะ
เออเออเออ เจอกัน
เอองั้นเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ย
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีอโศกแล้วนะคะ แต่เราก็จะยังไม่บอกว่าจะไปกันที่ไหน
Terminal 21.
ที่นี่ก็คือ Terminal 21 ท่าอากาศยานในกรุงเทพมหานคร บริหารงานโดยเครือแลนด์เฮาส์ร่วมกับสยามลิตเทิลดีเวเปอร์เมนต์เจ้าของศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ ที่ตั้งสุขุมวิทซอย 19 ซึ่งก็เป็นชื่อรายการของเราเอง เปิดบริการเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2554 มีพื้นที่ 145,000 ตารางเมตร สามารถบรรจุรถได้ 1,100 คัน Terminal 21 มีชั้นทั้งหมด 9 ชั้น ตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาอยู่ที่ศูนย์การค้า Terminal 21 กันแล้วนะคะ เมื่อคุณเดินเข้ามาข้างใน Terminal สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือเจ้าบันไดที่ยาวที่สุด ที่เรากำลังยืนอยู่ในตอนนี้ ยาวถึง 36 เมตร ซึ่งจะพาคุณเดินทางจากชั้น 1 ถึงชั้น 3 โดยการก้าวเท้าเพียงแค่ครั้งเดียว แต่หากใครอยากจะเดินสำรวจทีละโซน ก็สามารถใช้บันไดเลื่อนที่อยู่ถัดไปได้ไม่ไกลนัก อันนี้คือโซนช้อปปิ้งของ Terminal 21 ชั้น LG ตกแต่งบรรยากาศทะเลแคริบเบียน ชั้น G ตกแต่งสไตล์โรม ชั้น M ตกแต่งสไตล์ปารีส ชั้น 1 ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น ชั้น 2 ตกแต่งสไตล์ลอนดอน ชั้น 3 ตกแต่งสไตล์ตุรกี ชั้น 4 และ 5 ตกแต่งสไตล์ซานฟรานซิสโก ชั้น 6 ตกแต่งสไตล์ฮอลลีวูด และแล้วเราก็มาถึงจุดเด่นของ Terminal 21 กันแล้วนะคะ ห้องน้ำอันแสนที่สุดจะหรูและอลังการ ใครที่มา Torminal แล้วไม่ได้เข้าห้องน้ำก็เหมือนมาไม่ถึง Torminal กันนะคะ
Yeah, I be up in the party, looking for a hottie to bone. I got a drink in my hand and they just call Buffalo. Popping bottles in the house with models in the VIP.
สวัสดีครับขณะนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้าง Terminal 21 กันแล้ว กายครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ในชั้นที่เท่าไหร่แล้วครับ
ฉันหิวข้าว
ส้อมกับช้อนเสื่อกับหมอน
ตะปูคู่คอนโรงหนังกับป๊อปคอร์น
น้ำมันกับเปลวไฟลำโพงกับไม้ส่วนสมองต้องคู่กับหัวใจ
ต่างกันแค่ไหนแต่ถ้าขาดกันไปคงจะไม่ไหวไปไม่รอสักอัน
มาเป็นคู่ช่วยกันอยู่ทุกทีถึงต่างกันอย่างนี้แต่เป็นคู่กัน
ถึงแม้เรานั้นแตกต่างกันสักเท่าไหร แต่ก็รู้ลึกๆข้างในใจเรานั้น ฉันต้องคู่กับเธอมีเพียงแต่เธอแค่เธอเท่านั้นที่คอยเติมสิ่งที่ขาด
ช่วยประคองมาฉันพลาด
ให้เราได้เดินต่อด้วยกันฉันต้องคู่กับเธอต้องมีแต่เธอคู่กันเสมอตลอดจนนิรันดร์
นิรันดร์
นิรันดร์ฉันเกิดมาเพื่อคู่เธอเท่านั้น เพื่อรักแต่เธอเท่านั้นไม่มีวันเปลี่ยน
ช้างคู่กับซีดีรีโมทกับทีวีการของกับโจอีคนไทยกับลอตเตอรี่โดนัทกับกาแฟเพลงฟรีกับโอแชร์ประตูกับกุญแจช่องสามกับกาละแมแปลกเธอต้องแยกย้ายกันไปไม่มันไม่ใช่แยกไม่ได้ไม่สมพานแค่คิดนี่มันก็ผิดวิปริตผมรับประกันต้องอยู่คู่กันแบบนี้
อู้อร่อยจังเลยวู
happy ทุกวัน
ถึงแม้เรานั้นแตกต่างกันสักเท่าไหร แต่ก็รู้ลึกๆข้างในใจเรานั้น ฉันต้องคู่ กับเธอมีเพียงแต่เธอแค่เธอเท่านั้น ที่คอยเติมสิ่งที่ขาด
ช่วยประคองเมื่อฉันพลาด
ให้เราได้เดินต่อด้วยกัน ฉันต้องคู่กับเธอต้องมี
There's one they fear.
มองอะไร
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ขอบคุณครับที่ติดตามชมรายการเรามาจนถึงเวลานี้ พวกเราสามหนุ่ม
สามมุมสามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม เรากลับกันเถอะ จบแล้ว ฮ่าแค่นี้ก็ฮาแล้ว
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵.
ฮะ
รอให้มันเดินมาจากตรงนั้นอะพอมันออกมาจากตรงนั้นแล้วกดเลย
เออมาไม่มึงกดแล้วมึงบอกให้มันเดินมาเลยเดินมาเลยฮัลโหล
ไอ้เหี้ยกดแล้วเหรอ ใจเย็นใจเย็นทำบทก่อนมันทำบทก่อนมันทำบทก่อนไอ้ตัดบทก่อน
ไม่ต้อง
ใจเย็นใจเย็นบอก
แม่วิ่งวิ่ง อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มีกดพีเลย
มาเลยมาเลย ไม่ต้องสวัสด
อ๋อ อยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะกูรออยู่สถานีอโศกนะรีบๆมา
เฮ้ยมึงถ่ายแล้วใหม่ดิที่มึงไม่เห็นกูแล้วดิ
เออ เอาเลย
โอ้ยตาอยู่ไหนวะ ขึ้น
ชั่น
ฮัลโหล กูว่าอยู่สถานีอโศกเนี่ย แล้วมึงอยู่ตรงไหนเฮ้ยไม่ใช่ เอาใหม่ดิ
โอ้มึงจะซ้ำ
ฮัลโหลตอนนี้กูอยู่สถานีอโศกเนี่ยเหมือนกัน แล้วมึงกูอยู่ตรงสถานีลิฟต์คนพิการเนี่ย เอองั้นเดี๋ยวเจอกัน แนวนะมึงทำสวัสดีครับขณะนี้เราเข้ามาอยู่ในห้าง Torminal 21 กันแล้วนะครับกายครับตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ในชั้นไหนนะครับ
ฉันหิวข้าว
หนึ่ง สวัสดีครับขณะนี้เราเข้ามาอยู่ในห้าง Torminal 21 กันแล้วกายครับตอนนี้เรามาอยู่ชั้นไหนครับ
ฉันหิวข้าว
มากันเถอะแสบ
เสียแม่งจริงเลย
หนึ่ง
เฮ้ยนาย
เฮ้ยหิวหรือเปล่า
กินอะไรไม่ได้
มานี่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ เฮ้ยสวัสดี เดี๋ยว ครับ หิวข้าวแล้วป่ะครับ
ผมเลี้ยง
ไวไว
แสบมาทำอะไรอ่ะ
ดูหนัง
ฮะ
สนุกมาก กายนี่ครับ ไปฟิล
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵.